สวัสดีครับผม
สวัสดีครับกลับมาพบกับเรารายการจัดตุ้ยวิทย์อาร์ต
วันนี้เราก็ดูอีกโบสถ์หนึ่งอันนี้โบสถ์เนี่ยมีหลายคำ
บทนี้ อืม
Cathedral Basilica
ดูโอโม
Duomo
อืม
Church ในภาษาอังกฤษใช่ไหม Church กับ Cathedral ภาษาอังกฤษ
อ่า church ในภาษาอังกฤษ ใช่
Basilica Duomo ในภาษาอิตาเลียน
อิตาลีอิตาเลียนใช่
ต่างกันไงครับ
คือเอ่ออย่างบาซิลิก้าเนี่ยจะได้สถานะพิเศษจาก จากวาติกันหรือองค์พระสันตะปาปาที่ที่ยกสถานะให้เป็นโบสถ์พิเศษโบสถ์ศักดิ์สิทธิ์ อาจจะมี relic ที่เป็นพระธาตุศักดิ์สิทธิ์หรือว่ามีสถานะที่มีแบบความสำคัญทางด้านศาสนาใดๆอะไรเงี้ยก็จะถูกยกให้เป็นบาซิลิก้า
มีวัตวัตถุศักดิ์อ่า อืม
นะครับแล้วก็คำว่าโดโมก็จะเป็นเทียบเท่ากันกับมหาวิหารของศาสนาคริสต์หรือว่าเอ่อ cathedral ก็คือภาษาอังกฤษคือเป็นเหมือนมหาวิหารที่ใหญ่ที่สุดภายใน
อืม
เอ่อเมืองนั้นๆอย่างเงี้ยฮะซึ่งโดโมเนี่ยก็มาจากคำว่า domus ในภาษาลาตินนะครับแปลว่า house เขาก็เปรียบเป็นเหมือนเป็นสถานะเป็น เป็น House of God
House of God อ่า
นะก็คือเป็นบ้านของพระเจ้า แนวนี้นะครับซึ่งที่เนี่ยก็มีชื่อเรียกว่า Basilica di Santa Maria Sopra Minerva
อืม อืม
นะฮะ ก็จริงๆแล้วอย่างมิเนวานี่เป็นชื่อเทพยุคโรมันนะ
อืม
อืมก็ถือว่า
แต่เอามาชื่อมาใช้เฉย
เนี่ยก็มีความเชื่อมโยงกันด้วยความที่โบสถ์แห่งนี้สร้างอยู่เหนือวัดโรมัน
อืม
ที่เคยถวายแด่เทพีมิเนวา
อ่า
อ่า ซึ่ง
ก็นี่ไงก็ใช้คำว่าแปลก็แปลว่าพระแม่มารี เหนือเทพธิดามิโนวา
มิเนวาถ้าเป็นกรีกก็คือเทพีอาเทนา
แล้ว อ่าแต่อาร์ตสังเกตใช่ไหมเราเรามีเรามีสองสามอันแล้วก็คือสร้างทับสุสานเนโร
อ่า
แล้วก็สร้างทับอ่างอาบน้ำ
อ่าอ่าโรมัน
โรมันแล้วก็ระลึกถึงคนที่ตายเพราะอาบน้ำ
ฮะ ครับ
แล้วก็อันนี้ก็คือ ข่มทับ
อ่าเป็นวิหารเทพีมิเนวา
มิโนวาอีกอ่า เพราะนั่นเป็นคตินะ
ครับ
โบสถ์เนี่ยต้องทับสิ่งที่โรมันทำมาก่อนถูกไหมฮะอันนี้ก็สร้างแต่ศตวรรษที่สิบสามเลย
อืม ครับ
แล้วก็เสกสิบห้าดังนั้นเนี่ยมันก็จะมีตั้งแต่กอธิกจนกระทั่งถึงเรเนซองส์นะฮะมี
ครับ อืม
ribbed vault ข้างบนที่เป็นเข้าไปเชื่อมเชื่อมเชื่อมเป็นแหลมแหลมเชื่อมกันนะนึกออกปะ
อ่าอ่านี่เป็น
เป็นเป็นใต้เพดานที่เป็นลายแบบแหลมแหลมมาเชื่อมกัน
อันนี้คือยุคกอธิก
ใช่ใช่ฮะ
ฮะ
มี stained glass นะฮะ อันนี้ที่เด็ดก็คือมีงานสำคัญของไมเคิลแองเจโล
ครับ
ถึงบอกไงที่มันเจ๋งไอ้โบสถ์พวกนี้เล็กๆน้อยๆเนี่ย การลงโลงมันจะมีสิ่งนี้หมด
อืม
นะครับอันนี้เป็นหนึ่งที่ผมจะภูมิใจมากที่พาไปดูก็คือ Christ the Redeemer
ครับ
เป็นประติมากรรมเป็น masterpiece เลยก็ถือว่าเป็น masterpiece เลยเป็นพระเยซูถือไม้กางเขนเปลือย นะฮะแล้วก็แล้วก็ยืนสง่าอยู่ตรงนั้นนะนะฮะ นะฮะอันนี้ก็เป็นไปเพื่อจะไปดูอันนี้เลยโดยเฉพาะนะครับ
อืม
แล้วก็ มีหลุมฝังศพของคนสำคัญนะฮะ ก็เซนต์แคทเธอรีนแห่งเซียนา
อืม
นะครับ แล้วก็เขาบอกว่าสุสานของเธอก็อยู่ใต้แท่นบูชานั่นเอง
ครับ
นะครับ แล้วก็เฉพาะเขาบอกร่างกายอยู่นี่ หัวอยู่เซียนา
อืม
เป็นงั้นไป
ครับ
นะฮะ แล้วก็เออใช่ที่สำคัญก็คืองานของฟราเจลิโคนะครับเป็นจิตรกรสำคัญที่วาดไว้ฟลอเรนซ์
ครับ
แต่ว่านึกขึ้นได้แล้วเขาเอาวิดีโอมาฉายที่โบสถ์เนี้ย ฉายเรื่องราวของฟรานเจลิโคและงานที่ฟลอเรนซ์
อืม
แต่ศพของฟรานเจลิโคเนี่ยอยู่ที่นี่
อืม
เป็นนักบวชแต่เป็น painter ดัง โอเคนะ
อืมครับ
นะครับเพราะนั้นเราก็มีสันตะปาปาหลายองค์จอห์นพอลที่สี่ นะฮะโป๊ปพอลที่สี่แล้วก็มีเออร์เบิร์ตที่เจ็ดด้วยอยู่ที่นี่ด้วย นะฮะ
ครับ
แล้วนอกจากนั้นก็มี fresco ที่สวยนะครับของฟิลิปโปลิปปีนะครับคนนี้ดังนะฟิลิปโปลิปปีนะครับ
ครับ
เป็นเป็นนักวาดมาจากฟลอเรนซ์เหมือนกันมีงานที่ฟลอเรนซ์เยอะนะครับ
อืม
แล้วก็โบสถ์ย่อยที่เขาเรียกว่าคาเปลล่าคาราฟา
อืม
เป็นโบสถ์น้อยด้านในตกแต่งจากวิจิตรนะครับ
อืม
ภาพนักบุญโทมัสนะครับคือโบสถ์นี้โอ้โหงาน สุดๆเยอะมากเลย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกเป็น สร้างโดยคติที่ว่าคริสตศาสนาก็เหนือ ศาสนาเทพเจ้าของ
ยุคโรมัน
ยุคโรมันนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนี้ก็ก็เป็นอันหนึ่งที่ที่พลาดไม่ได้แล้วอย่างที่บอกก็
ครับ
แค่ไปดูงานของไมเคิลแองเจโลอันเดียวชิ้นเดียวเนี่ยนะฮะ
อืม
ที่พระเยซูถือกางเขนนี่ก็ถือว่าคุ้มค่ามากนะครับเพราะงานไมเคิลแองเจโลก็ที่นี่ก็มีในโรมก็มีไม่ได้เยอะมาก
ครับ ใช่ถือว่าแรอีกแล้ว
นะฮะพูดถึงประติมากรรมนะยกเว้นซิสตีนแชปเปิลนั้นทั้งแผง
ครับ ครับผม
ครับผม
โอเคครับผมสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ